ซ้ายมือ Dedduang Por.Pongsawang ขวามือยอดอาวุธศิษย์แม็กพิกัด119 ปอนด์ไปที่ลุมพินีครับ นี่คือ Dedduang Por.Pongsawang ครับเป็นป.พงษ์สว่างรุ่นเดอะเลยนะครับอายุ30 ปีแล้วแต่ว่าเป็นประเภท30ยังแจ๋วแบบยอดรักสลักใจเขาว่านั่นเลยครับ นักมวยจากเสลภูมิ101ครับพี่ชายของตุ๊กตาทองและดอกไม้ป่า น้องชาย2คนเป็นแชมเปี้ยนนี่จาตุครับลูกพี่ของเด็ดดวงแหมหน้าหนุ่มกว่าลูกน้องอีกครับจาตุนี่ดูหนุ่มกว่าเด็ดดวงซะอีกตอนนี้ นี่คุณสวัยปิ่นสินชัยครับพี่ชายสารสเวกนี่คุณศิลป์อิสรภาพก็มาพรมน้ำให้เด็ดดวง กรรมการ พันตรีสุประชัยวิเชียรวงศ์สับมือว่ายกที่1และ2รวมกัน Dedduang นั้นเตี้ยล่ำครับมาขามครึ่งข้อครับว่ากันอย่างนั้นข้อเดียวยังยาวกว่านี้นี่เอาแค่ครึ่งข้อ สูง157เซนติเมตรครับ ส่วนยอดอาวุธนั้น161 Dedduang นี่น้องชายนี่เบิกเลิกเป็นสินชัยครับมาเชียร์ยอดอาวุธ Dedduang นี่แหมยืนระยะนานเหลือเกินครับ ขึ้นมานี่ผู้ชมบอกว่ามาเล่นมวยหนุ่มแน่นอนกว่าครับยอดอาวุธเป็นต่อ19นี่เข้ายกที่2แล้ว อาวุธหลักเดิมทีของ Dedduang ก็คือเตะขาแล้วก็หมัดนะครับหมัดแม่นมากแต่ว่าตอนหลังนี้อายุมากขึ้นแล้วครับ และเดิมทีนั้นเป็นมวยบู๊และเดินตลอดตอนนี้ก็เริ่มจะพิงเชือกมวยแก่นี่เริ่มจะพิงเชือกแล้วครับเดินไม่ไหวเรี่ยวแรงน้อยแล้ววันนี้เจอเด็กหนุ่มครับ จากศรีสะเกษอำเภอโนนคูนนะครับศรีสะเกษอายุ21เท่านั้นเอง อ่อนกว่า Dedduang ถึง9 ปี เดินแล้วครับใช้ความหนุ่มบดแล้วครับแหมแต่ Dedduang นี่แกแม่นนะครับอย่าไปดูถูกแก ระดับนักมวยเหรียญทองแดงชิงแชมป์เอเชียที่เมืองจีนมาแล้วครับไม่ใช่ธรรมดาครับ มวยสากลสมัครเล่นนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดาดูออกหมัดก็รู้ครับมวยหมัดอาชีพจิ้มท้องโอ้โหดูครับยอดอาวุธท้าทะเลาะเลยครับชวนทะเลาะเลยครับรู้ว่าทะเลาะมากๆแล้วพี่แกจะทะเลาะได้แค่3 ยกไม่เกินนั้น 4-5 แล้วพี่แกจะอ่อนระทวยเป็นขี้ผึ้งลนไฟ ดูครับดูพี่แกบู๊ด้วยแล้วอ้าวแล้วครับเดินชน ตัดลำตัววางแข้ง บู๊จริงๆครับอ้าวแล้วครับโต้ Dedduang นี่น้องชาย2คนทั้งตุ๊กตาทองและก็ดอกไม้ป่าในแชมเปี้ยนทั้งสิ้นตัวเองยังชิงแชมป์4 ครั้งแต่ว่าได้ที่2ทั้ง4 ครั้ง โอ้โหดูครับ การออกหมัดได้อัปเปอร์คัตจริงๆจะเห็นว่าเป็นมวยหมัดอาชีพจริงๆแหมน้องนี่ชวนทะเลาะชวนคนแก่ทะเลาะเลยครับ แจบรบกวนเจาะยางครับนี่ครับอาวุธหลักของแก เมื่อก่อนนี่บูนะครับไม่มีถอยหลังให้ใครแต่ตอนนี้ แหมอย่างว่าครับ30แล้วแม้ว่าจะเป็น30ยังแจ๋วแต่ว่าก็ต้องถอยครับ รู้เขารู้เราครับรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้ง จิ้มดูยอดอาวุธครับ หนุ่มกว่าสดกว่าชน จ่าตุชมครับเวลานี้ต่อยได้ดีมากเน้นออกอาวุธ เอาแบบคะแนนชัดๆต่อยคางเตะลำตัวอย่าเตะหัวเข่าเขาเตะลำตัวต่อยคาง <laughs> จ่าตุบอกว่าตรงนั้นได้คะแนนชัดเจน หมดยกที่สองครับเสมอยอดอาวุธครับ Dedduang ครับเดิมทีนะเป็นมวยบูถอยหลังหกล้มคนหนึ่งครับแต่ตอนหลังนี่ ว่าต้องเดินหน้าก็เกือบจะหกล้มแล้วเพราะแก่แล้ว แต่ประเภทแก่ลายครามครับไม่ใช่แก่กะลา แต่นี้ราคาเป็นเสมอยอดอาวุธครับเสมอคนหนุ่ม มวยแก่มักจะไม่ค่อยมีคนเชียร์ครับ แล้วถ้าเชียร์ก็ต้องเชียร์เด็กหนุ่มแน่นอนกว่ามวยตัวใหญ่อย่างหนึ่งมวยหนุ่มอย่างหนึ่งคนชอบเชียร์ ยืนแยบรบกวนกันไว้คนละหมัด สารวัตรเสวกครับก็เชียร์ยอดอาวุธอยู่จิ้มอีกแล้วครับ Dedduang ต่อยเน้นนะครับไม่ใช่แรงพร่ำเพรื่อดูครับ ออกทุกดอกทุกเม็ดมีความหมาย ไม่ใช่ซีซัวพระเพราะว่าแก่แล้ววางแข้งครับเน้นลูกแม่น ความขยันน้อยหน่อยแต่ว่าลูกแม่นมาแล้ว ดูครับสายตามองตลอด ก็เหมือน คนมีกระสุนน้อยครับ อาวุธนั้นมีกระสุนน้อยแต่ ยิงแต่ละนัดนั้นต้องมีความหมายไม่ใช่กับกราดกันพร่ำเพรื่อครับอาศัยลูกแม่นเจาะยาง ยอดอาวุธก็เดินทะเลาะครับกะว่าเดี๋ยวเถอะ 4-5 พี่ก็จะแผ่วแล้วก็เหี่ยวปลายตายตามธรรมชาติ วางแข้งอ้าวครับต่อยผิดโดนแข้งสิครับคืนแข้งคืนแข้งยกบัง ข้างเชือกครับมวยแก่นี่ต้องอยู่เลาะข้างเชือกครับเอาเชือกเป็นที่พึ่งและที่พิงเลยครับพิงจริงๆยืนกลางๆเวทีแล้วมันกระเด็นกระดอนได้ครับดูครับนี่ครับเอาเชือกพิง จะสังเกตนะครับนี่ครับยกบังมีโต้ ยิงหมัด เล่นข้างเชือกตลอดครับ แหมมวยแก่นี่มาตะเภาเดียวกันหมดครับสำราญศักดิ์ยุคก่อนแขวนนวมก็อย่างนี้ครับข้างเชือก วางแข้งดูครับเชือกช่วยได้เยอะครับวางแข้งดูครับโต้พิงบ้างหมุนบ้าง เอาละครับยิงหมัด ยางค้ำเจาะยางแกเจาะยางแน่นนะครับ เอาละครับโดนแยบมาสักทีหนึ่ง วางแข้งว่าดูครับลูกแม่นนี่เยอะครับ Dedduang นี่ นี่ครับเจาะยาง จับคืนแข้งดูครับโต้ทุกดอกทุกเม็ดยกบางคืนแข้ง ดูครับมวยแก่เนี่ยกระดูกดีเหลือเกินครับ ยังหากินได้ ภรรยาสวยอีกต่างหาก Dedduang นี่ถือว่าเป็นนักมวยที่ ภรรยาสวยติดอันดับโลกเหมือนกันนะครับ ยืนจะต่อยท้องแล้วครับดูครับเลือกเป้า บางตั้งกำแพงยกบางคืนแข้ง อ้าวแล้วครับมามีทีบหมดยกที่สาม โชคดีครับยกนี้ จ่าตัวนี้ยิ้มเลยนะครับเสื้อขาวข้างล่างนะครับตุยท้องเลยครับ กระดูกดีนี่เลือกเก่งครับ ยันเอาไว้ ดูครับตั้งกำแพงแล้วทำให้ชกลำบากครับ เตะแล้วถีบยันครับดูครับถีบเสียหลักไปเลยครับ จ่าตู้บอกว่ายก4แล้วนะยกสำคัญอย่ารับเน้นออกอาวุธต้องเน้น สารวัตรเสวกครับพันตำรวจโทเสวกก็มาสอนทางยอดอาวุธมาวันนี้จ่ากับสารวัตรสู้กันแล้วครับดวลสมองกันแล้วลูกน้องดวลอาวุธลูกพี่ดวลสมอง ยกที่4ครับหมดยกที่3เด็ดดวงแม่ออกอาวุธเน้นดีเหลือเกินครับเนื้อเข้าตากรรมการเหลือเกินก็ 5-2 ครับได้เปรียบ เด็ดดวงเนี่ยค่าตัวสูงสุดถึง 120,000 นะครับ ยอดอาวุธสูงสุด 30,000 เอาแล้วครับต้องถอยครับ เจาะยาอีกแล้วครับ ใครชกกับเด็ดดวงนี่ถ้าชกครบ5ยกนี่ถ้าที่บ้านไม่จะใช้ส้วมชักโครกนี่โอ้โหเช้าๆนี่เข้าห้องน้ำลำบากครับ จะไปนั่งยองๆนี่ยากเลยนะครับต้องชักโครกอย่างเดียวครับแกเจาะยางชักขาเขินนี่ระบมไปหมดแล้วครับ เอาแล้วครับยอดอาวุธเดินชนครับ เด็ดดวงก็เน้นเอาแล้วครับ วางแข้งคืนแข้ง พิงเชือกตลอดวางแข้งถีบน้องช้าๆหน่อยอย่ารีบเข้ามาต้องถีบยันไว้ เด็ดดวงนี่เงินเก็บก็เยอะนะครับมีทั้งบ้านมีทั้งทองมีทั้งมอเตอร์ไซค์เงินเก็บอีกต่างหากปล้ำแล้วครับปล้ำเด็ดดวงไม่ให้ปล้ำปล้ำไม่ได้ครับให้เด็กปล้ำไม่ได้มันเหนื่อยดูครับดึงแล้วหลบระวางโอ้โหดูครับ มีผ่อนหนักผ่อนเบา ตั้งกำแพงหน้าดันไปบ้าง ตั้งกำแพงหน้าดันคืนแข้งเขี่ยแข้งยิงหมัด ยกบัง เอาแล้วครับมีเน้นยกบัง วางแข้งเอาแล้วครับยอดอาวุธมายอดอาวุธ เดินแบบเดินไม่ค่อยจริงก็เลยทำให้ ลำบากเหมือนกันครับเด็ดดวงแกเลยเหนื่อยน้อยโอ้โหดูครับต่อยล่างสลับบนด้วย เหน็บเข่าฟันศอกโอ้โหดูครับไม่ใช่ธรรมดาครับมานี่แหละครับขิงแก่เนี่ยเผ็ดจริงๆ ดันเอาไว้ตั้งกำแพงหน้าครับวางแข้งเท้าหน้าเท้าหน้านี่ครับเตะเท้าหน้าได้ด้วยไม่ใช่ว่าขวาไว้ยืนครับขวาเตะก็ได้ ยิงตั้งกำแพง ว่าโอ้โหดอกนี้เน้น วางแข้งเน้นวางแข้งเน้นก็โตแก่ๆอย่างนี้ครับ3ดอกติดต่อกันสบายๆเอาแล้วครับชนแล้วครับอย่าไปทะเลาะกับเขาอย่างนี้เราต้องระวังครับเด็ดดวง แม่มวยคู่นี้ถึงอาวุธจริงๆครับโอ้โหวางแข้ง วางแข้งคืนแข้ง ยิงหมัด ว่าโอ้โหดอกนี้เต็มชายโครงครับ30นะครับ พละกำลังยังเหลือเฟือ ชกนี่รักษาอาการได้ดีจริงๆครับข้างเชือกไม่ไปไหนแล้วเท้าหน้าก็เตะกระดูนครับเท้าหน้าพิงเชือกแล้วก็เตะพิงเชือกแล้วก็เตะลายจริงๆว่ามวยใหม่ๆนี่ดึงแกออกมาจากนอกเชือกลำบากด้วยครับแกไม่เอาครับแกเลาะเชือกตลอด ลายมาก มวยบางทีนี่กระดูกมวยนะครับได้มาเพราะกาลเวลาจริงๆเอาละครับ โดนแข้งคืนแข้งเอาละครับ วางแข้ง มีการยั่วด้วยนะครับทำเป็นเก็บอาการดีหมดยกที่สี่ ชูกำปั้นเข้ามุมแต่เดินช้าหน่อยครับ ยกบัง ยิงหมัด ยกบัง นี่ครับการยกบังนี่ผ่อนหนักเป็นเบานะครับ หมุนด้วยครับมีลูกหมุนด้วยวางแข้งเท้าหน้า ชกคุมเกมเก่งจริงๆครับ Dedduang เนี่ยวางแข้งเตะเน้นๆเลยครับเท้าหน้าดูครับเขี่ยข้างล่างอีกต่างหาก ธรรมดาซะที่ไหนนี่ครับเท้าหน้ากราดและพิงเชือกด้วย จ่าตุยิ้มอิ่มบุญครับ ออกลีลาถีบปั๊บ มีบังมีถีบแล้วปั๊บปั๊บ ให้ดูเท้าซ้ายเขาด้วยสารพัดเสวกเครียดหน่อยครับ หมดยกที่4ครับ Dedduang คุมเกมได้ดี 7-2 ครับได้เปรียบ ยกสุดท้าย เตี้ยกว่าและแก่กว่าเยอะครับแก่กว่าถึง9ปีอายุ30แล้วได้เปรียบ 7-2 เอาละครับเดินแล้วยอดอาวุธอายุ21ต้องทะเลาะแล้วต้องทำให้เห็นชัดเจนในยกนี้จึงจะชนะ Dedduang หมุนออกไป แหมชนะไฟนี้นี่ก็ยังหากินได้เลยครับ ยิงหมัด ชิงแชมเปี้ยนถึง4ครั้งครับวาสนาไม่มีครับน้องชาย2คนเป็นแชมเปี้ยนกันหมดตัวเองก็ไม่ใช่ฝีมือธรรมดานะครับแต่ว่าไม่มีโชค คนที่จะเป็นแชมเปี้ยนได้นะนอกจากฝีมือดีแล้วต้องมีโชคนะครับว่ากันอย่างนั้น น่ามีการยกบังวางแข้ง คุมเกมเก่งครับดูครับตั้งกำแพงหน้าดูครับมาตั้งกำแพงหน้ายอดอาวุธทำอะไรไม่ถูกเลยครับดูแกไขว้ขาไว้อย่างนั้นคืนแข้ง ดูชกฟรีแล้วเกิดดูครับดูตั้งกำแพงหน้าร้ายมากครับวางแปะไว้หน้าขาดูครับทำไม่ได้เลยดูสิครับ ตีไม่ได้ดูครับโอ้โหร้ายจริงๆจ่าตู้ตบมืออยู่ข้างล่างชอบใจ ดูสิครับยอดอาวุธเข้าไม่ได้ Dedduang อมยิ้มไปด้วยครับ ยกบังมีล่อหลอกนี่ครับข้างเชือกทำอะไรโอ้โหนี่ครับ งัดลงไปเหนือเลยครับลูกนี้ถีบซะอีกทีหนึ่งมวยนี่พอชนะแล้วนี่ชนะเลยดูครับแม่ไขว้วางแปะไว้เลยครับแม่ยังกระทำร่องไว้ที่หน้าขานะครับให้ คู่ต่อสู้เอาเข่าเอาแข้งมาแปะไว้ดูครับดูครับ วางแข้ง เข้าไม่ได้ครับมวยบางทีเนี่ย เอาละครับเตะกินเปล่าทิ้งทำเฉยครับยิ้มครับ วางแข้ง เข้าไม่ได้ครับแกยกขาขวาคอยบังเอาไว้ถีบยันเอาไว้ ว่าลายมากครับ บางครั้งก็ให้โดนก็ไม่เป็นไรจะตู้สั่งแยบเลยครับ โดนสักทีหนึ่งก็เฉยๆครับ ไม่รีบร้อนครับ โดนอย่างนี้ถือว่ากรรมการไม่เห็นเพราะเก็บอาการดีทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เขี่ยข้างล่างทำเป็นเหนือชั้นบางทีชนะน้อยนี่ทำเป็นชนะมากได้ครับต้องมวยเก่งๆเลย ดูครับเฉยๆนี่ ไม่รีบร้อนเอาคืนครับเพราะถือว่าจิ๊บจ้อย แม่วันนี้ชกร้ายมากครับอยู่ข้างเชือกไม่ไปไหนเลยครับเขี่ยข้างล่างแล้วอยู่ข้างเชือกก็คืน เอาละครับจับคืนกลับมา รายจริงๆครับไม่เต้นไปไหนนะครับเต้นอยู่ข้างเชือกนั่นแหละ ยอดอาวุธก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันครับเจอพิงเชือกแบบนี้นี่ ครับยิ้มครับบอกไม่เท่าไหร่น้อง ยอดอาวุธนี่เข้าลำบากเหลือเกินครับ Dedduang แกไม่ออกจากเชือกเลยครับอยู่ข้างๆนั่นแหละเลาะอยู่ตรงนั้นหมดยกสุดท้าย ไม่มีราคาครับยกสุดท้ายนี่ แซงไม่ได้ครับ4 ยกก็พอได้เบียดแต่ว่ายก5นี่ทำไม่ชนะ ก็ Dedduang Por.Pongsawang ครับ แม่กองเชียร์ชอบใจมาก แม่มีรับทิปครับกองเชียร์จ่ายทิปจ่ายกันสดๆครับ